ทางด้านทีมสุรนารี แบล็คแคท FC มาได้ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษเอาชนะทีมขอนแก่น FC ด้วยสกอร์ 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 ในศึกฟุตบอลรีโว่คัพต่อไปได้สำเร็จค่ะ ที่สนามกีฬาสุรพลากีฬาสถานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้มีการแข่งขันรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลรีโว่คัพ 2023/2024 พบกันระหว่างทีมสุรนารี แบล็คแคท FC ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือลงสนามในชุดสีดำเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมขอนแก่น FC ทีมในระดับไทยลีก 3 ลงสนามในชุดสีเหลือง เริ่มการแข่งขันในครึ่งแรกทั้งสองทีมต่างแย่งชิงจังหวะการครองบอลบริเวณกลางสนามจนเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 23 ทีมเจ้าบ้านเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำจากลูกยิงของวัชรพงษ์เนื่องพระแก้วพาทีมแบล็คแคทขึ้นนำไป 1-0 ต่อมาในนาทีที่ 41 ค่ะทีมเยือนมาตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกโหม่งของดูราโดพร้อมกับจบการแข่งขันในครึ่งแรกด้วยสกอร์ 1-1 พอเข้าสู่ครึ่งหลังนะคะทั้งสองทีมก็มีโอกาสที่จะได้ประตูด้วยกันทั้งคู่โดยเป็นทางด้านชนสรแก้วยศผู้รักษาประตูของทีมสุรนารี แบล็คแคท FC โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมป้องกันเอาไว้ได้ทั้งหมดทำให้จบ 90 นาทีทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ซึ่งจะต้องหาผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยการต่อเวลาพิเศษก่อนที่จะเป็นทางด้านสุรนารี แบล็คแคท FC ที่มาได้ลูกโทษที่จุดโทษในช่วงท้ายของการต่อเวลาพิเศษครึ่งเวลาหลังและเป็นทางด้านสิทธิพจน์ศรีเสนรับหน้าที่ยิงเข้าไปเป็น 2-1 พาทีมสุรนารี แบล็คแคท FC ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของเด็กๆนะครับที่พยายามที่จะทำ ผลงานออกมาให้ดีนะครับในบอลถ้วย รีโวนะครับแล้วก็มันก็ส่งผลให้ผลลัพธ์เนี่ยมันก็ออกเป็นไปตามที่ทุกคนหวังไว้นะครับซึ่งก็ต้องขอชื่นชมเด็กๆก่อนเลยว่าวันนี้สู้ได้เต็มที่นะครับมาได้เต็มมากเลยวันนี้ ต้องบอกว่ารายการนี้ดีขึ้นนะครับเด็กๆดีขึ้นตามลำดับนะครับรายการนี้เราสังเกตดู เราจะให้โอกาสทุกคนนะครับจะเห็นว่าวันนี้เรามีนักฟุตบอลที่อายุ 16 ปี 8 เดือนเองนะนาทีเราก็พยายามที่จะให้โอกาสแล้วก็ดูซิว่าพัฒนาการของเขาที่เขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ เรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะเล่นในที3ได้หรือเปล่า เพราะอย่างหนึ่งเลยอย่าลืมว่าการที่เขาได้สัมผัสกับเกมใหญ่ๆ เร็วเท่าไหร่ นะครับผมว่าเขาก็จะเก่งเร็วเท่านั้นนะครับในความคิดผมนะฮะแล้วก็ อยากจะให้ รายการนี้ เป็นเวทีของผู้เล่น ลำดับที่ 14 15 16 17 นะฮะเพราะว่าผมต้องการให้ทุกคนเนี่ย ขยับเข้ามาในใกล้เคียงกับผู้เล่น 11 ตัวแรกให้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะเปิดลีกครับผมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็หมดความมั่นใจไปพอสมควรนะครับแต่ด้วยระยะเวลาที่เรามาปรับจูนกันเนี่ยเขาเริ่มมีความมั่นใจกลับมามากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยวัยนะฮะด้วยวัยที่เขาเพียงอายุแค่ 18 เนี่ย ผมว่า ถือว่าทำได้ดีนะถือว่าทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมทีมงานสตาฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชายอาจารย์วีระนะครับที่สามารถที่จะบิวนะครับผู้รักษาประตูนะครับให้กลับมาอยู่ใน เส้นทางแล้วก็ในความมั่นใจ ในลักษณะที่นักฟุตบอลอาชีพควรจะมีนะครับต้องชื่นชมทีมงานด้วยครับ
สำหรับโปรแกรมต่อไปของสุรนารี Black Cat FC นะคะก็จะต้องลงสนามกันต่อในรอบคัดเลือกเกมที่ 2 ศึกฟุตบอลรีโวคัพ 2023/2024 เดินทางออกไปเยือนทีมมหาสารคาม SBT ทีมในระดับไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกัน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคาม แข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 9 กันยายนนี้ในเวลา 18 นาฬิกาค่ะ